พสกนิกรไทยต่างหลั่งไหลมาที่จุดศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติบริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังซึ่งทุกคนล้วนมีเป้าหมายเดียวกันเพื่อกราบสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยแฮกชวนชื่นที่เดินทางมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้วเผยว่าหากไม่ติดงานส่วนตัวตนก็จะมาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนทั้งยังเอ่ยปากอีกว่าการได้มาทำหน้าที่ในครั้งนี้ทำให้เปลี่ยนแปลงนิสัยส่วนตัวไปได้มาก
ต้องรู้จักอะลุ่มอล่วย รู้จักใจเย็น รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากขึ้น เพราะเราก็จะเจอ บุคคลหลายแบบหลายประเภทเนาะ ทุกคนก็อยากต้องการความสะดวกส่วนตัวด้วยกันทุกคน มันก็เป็นเรื่องปกติของคนแหละครับ เราก็ต้องใจเย็นเขาโมโหมาเราก็ต้องเย็นลง เขาเครียดเราก็ต้องช่วยเขาให้หายเครียด มันก็ทำให้เราใจเย็นมีสติขึ้น มีการคิดอย่าง <chuckles> เป็นสเต็ปมากขึ้น
และบทเพลงพระราชนิพนธ์เพลงนี้ก็เป็นการรวมกลุ่มของนักดนตรีอิสระที่มีความตั้งใจเดียวกันคือการทำเพื่อพ่อหลวงโดยได้หยิบความถนัดในการเล่นดนตรีอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลงให้ประชาชนที่เดินทางมาพระบรมมหาราชวังได้ฟังและรู้จักเพลงพระราชนิพนธ์มากขึ้นโดยตั้งวงดนตรีกันบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร
มีจุดมุ่งหมายอันเดียวกัน ที่จะต้องการที่ไปเล่นมาเล่นเพลงพระราชนิพนธ์ให้ท่านเท่านั้นนะ นั่นคือจุดมุ่งหมายอันนั้นนะครับ เล่นไปแล้วพอต่างคนต่างก็เล่นตอนแรกๆก็มีเป็นแบบมันยังยังไม่กลมกลืนพอได้เล่นกันแล้วก็กลมกลืนกันได้ครับเพลงที่ผมชอบที่สุดคือความฝันอันสูงสุด ซึ่งให้กำลังใจ ซึ่งให้กำลังใจ ในเนื้อเพลงที่จะถ่ายทอดผมภูมิใจครับจนกว่าชีวิตผมหาไม่ผมครั้งหนึ่ง ผมได้มาถวายเพลงให้พระองค์ท่านนะครับนั่นแหละครับคือนั่น เป็นความภูมิใจของของของครอบครัวผมพี่น้องผมบอกเออดีมากให้ให้มันนั่น
ด้านนักแสดงสาวริชชี่อรเนตรก็นำชาพันธุ์อัสสัมซึ่งเป็นพันชาที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานให้กับครอบครัวชาวเขาเผ่าลาหูของตนเพื่อหวังพลิกฟื้นผืนดินที่เคยปลูกฝิ่นให้ประกอบอาชีพสุจริตเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมายังหมู่บ้านบนดอยปูหมื่นจังหวัดเชียงใหม่โดยริชชี่ได้นำมาแจกจ่ายให้ประชาชนในท้องสนามหลวงร่วมกับเพื่อนนิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เราภูมิใจในสิ่งตรงนี้ที่แบบที่ท่านมอบให้ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็เราก็อยากจะเอาสิ่งนี้ค่ะมาบอกต่อแล้วก็มาแจกให้กับคนอื่นได้รับสิ่งนี้ด้วย เวลาที่เขาถามว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเป็นชาที่พ่อหลวงให้เราค่ะอย่างเงี้ยว่าเขาก็แบบเหมือนเขาก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราภูมิใจที่ทุกคนแบบได้รับสิ่งนี้แล้วเขาก็ดีใจแล้วเห็นรอยยิ้มเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยิ่งทำให้เรามีกำลังใจที่จะ ขึ้นไปพัฒนาตรงนั้นแล้วก็ยิ่งลิรู้สึกว่าถ้าชาวบ้านทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่เขาได้รับมันมีค่ามากขนาดนี้ลิคิดว่าทุกคนก็จะภูมิใจแล้วก็มีกำลังใจทำงานต่อไป
ริชชี่ยังเผยถึงปณิธานที่แน่วแน่ว่าจะตั้งใจพัฒนาหมู่บ้านและอาชีพของพี่น้องชาวเขาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อสานต่อแนวทางที่พ่อหลวงได้วางไว้และมอบชีวิตใหม่ให้กับชาวเขาเผ่าลาหู